ครับสวัสดีครับนะมาเจอกันนะครับช่วงนี้ครับ EP 3นะครับนะช่วงนี้ก็เป็นการผสมอาหารให้ เลี้ยง สาคูนะครับด้วงสาคูนะครับนะ การเลี้ยงสาคูด้วงสาคูนะครับ การผสมอาหารเลี้ยงด้วงนะครับดูนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะทำให้เรียบร้อยเลยคือใส่ตัวพ่อแม่พันธุ์ไปด้วยนะครับ อันดับแรกครับ นะ อาหารหมูครับ2 ขีดนะครับ2 ขีด หัวอาหารหมูนะครับ2 ขีดนะครับเดี๋ยวนี้ก่อนอันนี้ขีดหนึ่งมันก็ต้องเป็น3 ขีดนะครับ ประมาณนะครับ นี่ นะครับ หัวอาหารหมู2 ขีดนะครับ นะครับ แล้วก็เติมน้ำเป็น1 ขันนะครับขันหนึ่งก็ประมาณสักเกือบลิตรครับแต่ เราก็ดูนะ ลงไปเลย1 ขันนะครับ ลง1 ขัน ทั้งหมดเราจะใช้อยู่ประมาณ3 ขันครับตอนแรกใส่ไป1 ขันก่อน1 น้ำนะครับ ใส่ไว้งี้นะครับ ก็ดูมันละลายนะครับนี่นะครับอาหารหมูจะ ละลายง่ายมากนะครับนี่ครับอาหารหมูนะครับ ใส่ไปครับ ก็แช่ไว้ให้มันละลายสักประมาณสัก 2-3 นาทีแล้วกันครับสมมติว่า 2-3 นาทีแล้วนะครับนะ 2-3 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็มาขยำดูนะครับนะสมมตินะครับเราต้องแช่ไว้สัก 2-3 นาทีให้มันละลายนะครับให้อาหารหมูละลาย สังเกตดูครับ หัวอาหารหมูจะละลายง่ายมากนะครับ หัวอาหารหมูทั่วไปครับนะเอาถูกที่สุดนะครับ เอาถูกที่สุดเนี่ยละลายแล้วนะครับ นะครับอาหารหมู2 ขีดนะครับน้ำ1 ขันแล้วต่อไป นี่ครับนี่มาดูนี่ครับ นี่คือสาคูครับสาคูบดนะครับนี่ก็ สั่งมาจากฉะเชิงเทรานะครับ สาคูก็จะใช้อยู่ที่2 โลนะครับ2 โลก็ใช้น่าใช้สัก3 ขันเนี่ยครับประมาณ3 ขันน้อยๆเนี่ยแหละนะ ที่7 ขีด 7 ขีด ตีไป นะครับ3 ขันเกือบเต็มก็แล้วนะนี่ครับ นะครับนี่นะ ใส่ไปสาคูนะครับสาคูนะครับถ้าน้ำมันแห้งก็เติมน้ำไปครับ เมื่อกี้ขันหนึ่งแล้วเอาใส่ไป1 ขันนะครับ ขันไม่เต็มนะครับ ดูเอานะครับเนี่ยขยำดูครับเนี่ยขยำดู ดูเอานะครับ จับขยำขยำบี้บี้ครับดูเอานะครับนี่นะครับ แล้วก็นะครับสองอย่าง นี่ครับ EM ใส่ทำไมนะครับก็ใส่เพื่อดับกลิ่นอาหารเราเนี่ยแหละครับนะ เราก็ให้มันไม่มีกลิ่น นะ ให้เขาไม่มีกลิ่นนะครับ EM เนี่ยครับเนี่ยใส่สักสองฝาครับสองฝาเอาฝาเป็นหลักนะครับสองฝาเนี่ย สองฝานะครับ EM สองฝาแล้วต่อไปนี่ครับดูครับ นี่คือ กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลก็ใส่ไปนะครับ ก็เอาช้อนโต๊ะเราก็ได้นะครับแต่ผมไม่มีช้อนโต๊ะเอานี่ก็ได้ครับ ช้อนโต๊ะนะครับแต่เราก็ใช้นี่แล้วกันตักเอา ว่านี่คือช้อนโต๊ะนะครับเอาสัก2ช้อนโต๊ะ1ช้อนนะครับ สมมติมันเป็นช้อนแล้วกันนะ1ช้อน กากน้ำตาลนะครับ2ช้อนหาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับเนี่ยอย่างละ2ช้อนนะครับ2ช้อน นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อใครอยากได้อาชีพใหม่ๆนะอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็ลองทำดูครับ นะครับ อย่างละ2ช้อนโต๊ะ นะ ล้างนี่ก่อน ใส่ไปได้แล้วครับเนี่ย แล้วก็ขยำกับเนี่ย ขยำลงไป นะครับ นะครับ มีกากน้ำตาลมี EM นะครับ มีสาคูนะครับ ถ้าท่านไหนไม่ใช้สาคูก็ใช้มันก็ได้นะครับมันสดมันแห้งนะครับกากมันล้างอะไรเงี้ย อะไรที่มันเป็นมันๆนะ มันนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ จำนะครับต่อไป กากมะพร้าวนะครับที่สับไว้นะครับเนี่ยกากมะพร้าว ใส่ไปเนี่ย1หยุม เอา2หยุมพอ ประมาณนี้พอครับ2หยุมพอนะครับกากมะพร้าวนะครับจับนะ เสียมเข้าไป เนี่ย นะ เข้าไปนะครับ